สวัสดีจากฝั่งอังกฤษนะคะทุกคนค่ะ วันที่ทรายไม่ได้ไปทำงานกับพ่อไมค์ที่ฟาร์มเนาะค่ะ น้องเมลีไปกับพ่อเพิ่นสองคน เขาอุตส่าห์ถ่ายวิดีโอมาฝาก ทรายก็จะลงให้ทุกคนดูสั้นๆนะคะ เขาถ่ายมา <laughs> ถ้าเป็นทรายก็จะถ่ายแบบว่ายาวกว่านี้อยู่เนาะพี่น้องคะ วันนี้พ่อไมค์ก็จะเอาปลามาปล่อยที่บ่อปลาเนาะจ้ะ
ปลา
ที่ตรงนี้ก็จะเป็นหลายบ่อปลามากๆเนาะ แต่เมลีเขาถ่ายบริเวณไม่ให้เห็นเท่าไหร่ <laughs> ถ้าทรายไปเองเดี๋ยวทรายถ่ายให้ดูเนาะ หลายคนถ้าติดตามมานานก็จะรู้เนาะค่ะ ปลาชนิดนี้มาจากลอนดอนเลยนะคะ เราสั่งมาเขาก็จะส่งมาทางไปรษณีย์เป็นกล่องเป็นกล่องเนาะค่ะ เรียกเป็นปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟพันธุ์อะไรไหม เขาบอก Ghost Carp ประมาณนี้นะ ถ้าทรายจำไม่ผิด แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นปลาคาร์ฟพี่น้อง ซึ่งเราจะปล่อยเกือบทุกปีเนาะ ตรงนี้ให้เป็นตกปลาแบบการกีฬาค่ะ เวลาเข้ามาก็จะคิดเป็นวันเนาะค่ะ ก็จะมีกล่องให้เขาใส่ซองวันละเนาะค่ะ คิดเป็นวันวันละในการตกปลาค่ะ เวลาเขาตกได้ก็จะเอาลงบ่อคือเหมือนเดิมเลยนะคะพี่น้องคะ แต่นะคะพี่น้องยังมีบางคนที่แอบเอากลับบ้านนะคะเนาะพี่น้องคะ ถ้าเราไม่ได้มาตรวจค่ะ นั่นแหละ นี่แหละปลาคาร์ฟ เอาปล่อยใน fishing เขาเรียก fishing lake ค่ะ fishing lake LAKE นะคะ lake เอาไว้ให้คนตกปลาเป็นการกีฬานะคะ ทุกคนคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมลีหน่อยค่ะ